ปูหินดาดดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับสนใจติดต่อสอบถามว่าที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งห้าครับ อันนี้ดินสูงที่สี่เมตรห้าสิบนะครับ นี้ก็มีการผูกเหล็กนะครับ เป็นตะแกรงนะครับ โดยใช้เหล็กเก้ามิลนะครับสามหุ่นนะครับ โดยไปใช้ปูน ปอร์ตแลนด์นะครับ ปูนแดงนะครับ การปู สนใจติดต่อสอบถามครับที่ช่างนุพัทยาครับ เบอร์โทรศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งห้าครับ สวัสดีครับ